ซาอาบญาติลบสามสิบเก้ากริปเพน ซอบเอส สามสิบเก้าไกรเพนเป็นเครื่องบินรบที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพอากาศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยแนวคิดที่เน้นความอเนกประสงค์ความคล่องตัวและต้นทุนที่คุ้มค่ากริปเพนเป็นผลผลิตของบริษัทสาบ ซอบ เอ บี จากประเทศสวีเดน ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านเทคโนโลยีการบินที่ล้ำสมัยและมีประสิทธิภาพสูง ประวัติและแนวคิดการออกแบบโครงการพัฒนา เค เอส สามสิบเก้า เริ่มต้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพอากาศสวีเดนในการแทนที่เครื่องบินรบรุ่นเก่าเช่นวิเกินและเดรเคนโดยคำว่า เจ เอส ย่อมาจาก Attack รบ Attack โจมตี และ Spaning ลาดตระเวน แสดงถึงความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้ทั้ง สาม แบบในเครื่องบินลำเดียวกริปเพนถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากเช่นรันเวย์สั้นๆ หรือถนนหลวงพร้อมระบบบำรุงรักษาที่ง่ายและรวดเร็ว เทคโนโลยีและสมรรถนะ เจ เอส สามสิบเก้า กริปเพนมีโครงสร้างน้ำหนักเบาใช้เทคโนโลยีการบินขั้นสูงเช่นระบบ เอฟ วาย บาย ดับเบิลยู ไอ ซึ่งช่วยให้เครื่องบินควบคุมได้อย่างแม่นยำและตอบสนองไวมีอัตราเร่งสูงสุดกว่า สอง มัคและสามารถบินได้ทั้งในระดับสูงและระดับต่ำได้อย่างคล่องตัวเครื่องยนต์ของกริปเพนคือ Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง ที่มีประสิทธิภาพสูงและไว้ใจได้นอกจากนี้ กริปเพนยังติดตั้งเรดาร์ เอ เอส เอ รุ่นล่าสุดและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ที่สามารถตรวจจับและรบกวนสัญญาณของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการติดอาวุธ หนึ่งในจุดเด่นของกริปเพนคือความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้หลากหลายประเภททั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศเช่น ไอ เอส ที และ มี ที อาร์ ซึ่งมีระยะยิงไกลและความแม่นยำสูงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นเช่น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า จูริกและอาวุธปล่อยร่อน Cruise Missile รวมไปถึงระเบิดอัจฉริยะและปืนกลขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ทำให้กริปเพนสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในภารกิจรบทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินและการลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์ จุดเด่นในการใช้งานจริง สิ่งที่ทำให้กริปเพนเป็นที่นิยมในหลายประเทศคือความสามารถในการบำรุงรักษาง่ายความทนทานและความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบยุคเดียวกันเช่น เอ สิบหก หรือ ราฟาเอลกริปเพนสามารถนำขึ้นบินได้ในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีหลังการเติมเชื้อเพลิงและตรวจสอบขั้นพื้นฐานโดยใช้เจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คนนอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติการจากถนนหลวงที่ดัดแปลงเป็นรันเวย์ชั่วคราวได้อีกด้วยซึ่งเหมาะกับยุทธศาสตร์แบบกระจายศูนย์ของประเทศสวีเดน การใช้งานทั่วโลกกริปเพนถูกนำเข้าประจำการโดยกองทัพอากาศหลายประเทศเช่นสวีเดนเช็กฮังการีแอฟริกาใต้และบราซิลในประเทศไทยกองทัพอากาศไทยได้นำ เจ เอส สามสิบเก้า ซี ดีเข้าประจำการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และใช้เป็นเครื่องบินรบหลักในฝูงบิน เจ็ดร้อยหนึ่ง ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยสมรรถนะที่ทันสมัยและการบูรณาการกับระบบอาวุธและเรดาร์ในภูมิภาคกริปเพนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาอธิปไตยทางอากาศของไทย กริปเพนรุ่นใหม่ ไกรเพน อี เอฟ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาซาอาบได้พัฒนาเวอร์ชั่นใหม่คือ Gripen อี เอฟ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแรงขับเพิ่มขึ้นและเรดาร์ที่ทรงประสิทธิภาพกว่าเดิมพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลแบบเครือข่าย Network C S U F ได้อย่างสมบูรณ์แบบ Gripen E มีความสามารถในการตรวจจับและโจมตีเป้าหมายจากระยะไกล โดยไม่จำเป็นต้องเข้าสู่พื้นที่เสี่ยง และสามารถใช้ร่วมกับอากาศยานไร้คนขับ ยู เค ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทส่งท้าย ความสมดุลของพลังและความคุ้มค่า ซาอาบยาดลบสามสิบเก้ากริปเพนคือหนึ่งในตัวอย่างของเครื่องบินรบที่สะท้อนให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างพลังทางการทหารเทคโนโลยีล้ำสมัย และความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเป็นเครื่องบินที่ไม่ได้เน้นแต่ความเร็วหรืออาวุธหนักเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการใช้งานจริงในสนามรบความคล่องตัวและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมกริปเพนไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีสวีเดนเท่านั้นแต่ยังเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่กองทัพทั่วโลกยอมรับ และเลือกใช้ด้วยความเชื่อมั่น